สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนท่อน Solo กีต้าร์เพลงคนหนังเหนียวนะครับโดยเราจะเล่นกับกีต้าร์โปร่งนะครับผมวรรคตรงนี้ครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับก็จะมีสำเนียงการดันสายของพี่เล็กคาราบาวนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเรานำมาเล่นกับกีต้าร์โปร่งนะครับมันจะได้ feel อะคูสติกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวโน้ตกันครับอ้าวตัวโน้ตที่ใช้นะครับก็ยังคงเป็นตัวโน้ตเดิมกับกีตาร์ไฟฟ้านะครับคีย์ต้นฉบับเลยนะฮะ A minor ครับ จับที่สายสามช่องเจ็ดนะครับดีดหนึ่งทีสไลด์ไปช่องเก้าครับ เสร็จปุ๊บนะครับมาลงที่สายสี่ช่องเจ็ดครับ ตรงนี้มันจะมีการวรรคโน้ตนะครับรวมทั้งหมดสามทีฮะ แล้วก็มีการสไลด์ถอย อ่านะฮะต่อมา อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยต้นฉบับจะดันสายนะครับผมก็จะใช้การสไลด์สายไปกลับแทน จะอยู่ใน A minor pentatonic ครับ อ่านะฮะสายสี่เนี่ยจะอยู่ที่ช่องห้ากับเจ็ดนะครับแล้วก็สายสามเนี่ยจะเป็นช่องห้ากับเจ็ดเหมือนกันแล้วก็มีการสไลด์ไปช่องเก้านะครับ อ่าสไลด์ไปสไลด์กลับนะครับ อ่าแล้วก็มีการ pull off ตบสาย อ่า อ่าเสร็จปุ๊บนะครับเราสไลด์ไปอีกที ลงสายสามช่องห้าครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นต่อเนื่องนะ เสร็จปุ๊บมาลงที่สายสี่ครับช่องเจ็ด หยุดเสียงแล้วก็ช่องห้า เจ็ด ห้า อ่านะครับอันนี้คือวรรคแรก อ่าวรรคที่สองครับเหมือนเดิมเลยครับผมแต่แค่เลื่อนออกเทป เห็นไหมครับการเล่นระดับตัวโน้ตอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับแค่เปลี่ยนมาเป็นออกเทปสูงนะครับมาเริ่มที่สายหนึ่งนะครับ เนี่ยสไลด์นะครับจากช่องสิบมาช่องสิบสอง แล้วก็ลงที่สายสองช่องสิบ อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ผมจะเล่นตรงสายสองกับสายหนึ่งนะครับช่องแปดกับช่องสิบ แล้วก็สไลด์ อ่ะต่อมานะครับโหประโยคนี้สวยมากครับผมเล่นไม่กี่โน้ตแต่ว่าพี่เล็กสำเนียงสุดยอดครับ อ่าจากดันสายต้นฉบับก็จะเป็นสไลด์นะครับ ตรงนี้มันจะมีเสียงอุดอุดบอดบอดเหมือนคลึกคลึกอะไรเงี้ยบอดบอดมา ซึ่งตรงนี้จะเล่นอยู่กับคอร์ด A minor นะครับผมก็จะใช้แบบวิธีการ sweep แบบบอดบอดอะของ A minor อ่าตรงนี้หรือว่าจะเป็น A minor เซเว่นก็เป็นตัว G เนี่ย อ่าแต่ผมจะเล่น A minor ตรงๆเลยแล้วกัน sweep บอดบอดนะครับ นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็มาลงที่สายหนึ่งช่องที่สิบสอง สิบห้า สไลด์ไปสิบเจ็ด อ่านะครับคือ A minor ตรงเนี้ย อ่าเหมือนตรงเนี้ย อ่า อ่ะต่อมามา A minor เหมือนกัน คราวนี้มา octave ต่ำครับ ทาบตรงนี้นะครับผมที่ช่องห้านะครับสายสี่ลงไป อ่าแต่เล่นบอร์ดนะ แล้วก็มากดโน้ตที่สายสองช่องห้า ช่องแปด สไลด์ไปสิบ อ่ารวมกัน โอ้โหสำเนียงนี้เท่มากครับผม เนี่ยบอดบอดคึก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 เนี่ยโหเป็นสำเนียงแบบได้ใจเลยคนหนังเหนียวเลยนะฮะต่อมาวรรคจบครับตำแหน่งนี้เลย A minor pentatonic จะเป็นลักษณะโน้ต sequence นะ แล้วก็มีการ hammer on pull off ตรงนี้เลย เริ่มที่สายสอง ช่องห้ากับแปดนะ sequence มาสายสามช่องเจ็ด อ่าแล้วกลับมาสายสองช่องห้า จะเป็นอย่างเงี้ยวนขึ้นมาเรื่อยๆ อ่าแล้วก็จบที่ลงโน้ตสายสี่ช่องห้า อ่าถึงแค่นี้นะครับต่อมา ตรงนี้เนี่ยจะมีการ bend สายหกนะครับเหมือนกับดันสายหกอ่ะแต่เป็นการ bend ลงเนี้ยหนึ่งเสียงนะครับที่สายหกช่องสาม เสร็จปุ๊บนะฮะมันจะมีการดีดขั้นของสายห้าสายเปล่า อ่าก็เป็น เสร็จปุ๊บเราก็มาแช่โน้ตตัว A ไว้เลย อ่าผมจะเล่นต่อกันนะ อ่าต่อมาครับ อ่าท่อนนี้จะเป็นตัวส่งนะครับ ตรงนี้ผมจะเล่นสายหนึ่งทั้งหมดครับก็คือช่องเจ็ด แปด สิบ แล้วก็ซ้ำอีกรอบ สไลด์ไปช่องสิบสอง อ่า ตรงนี้เราจะคึกคึก ตรงนี้ก็ได้นะ มันได้ feel ดีอ่ะไอ้พวกคึกคึกเสียงบอดบอดเนี่ยมันไม่ใช่เสียงรบกวนนะครับบางครั้งเป็นสำเนียงเวลาเราเล่นต่อๆกันในเพลงอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย อ่าอันนี้ก็จะเป็นจบ Solo นะครับคนหนังเหนียวในเวอร์ชันกีต้าร์โปร่งที่ผมลองเรียบเรียงดูนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับช้าๆนะครับลองฝึกตามดูครับเริ่มแรกเลยครับผม อ่าต่อมาครับอีก octave มาท่อนนี้ครับ ต่อครับ pentatonic วรรคจบ คนหนังเหนียวคาราบาวครับลองฝึกดูฮะ